ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะ อยู่กับผมเองนะอัลฟานะในเกม Roblox นะฮะ วันนี้เรามาเล่นเกม โอ้ใช่จริงด้วยลืมไป มาเล่นเกม RoBeats กันนะฮะ เราก็อยู่กับคุณราลิออกซี่กันอีกแล้วนะ สวัสดีครับ เป็นไงบ้างครับ โอเคก็ดีนะฮะคำตอบ โอเคเกมนี้ก็ถือว่ายากยากพอสมควรเลยนะฮะ เกมนี้ยากพอสมควรเลย สำหรับคนที่กะระยะไม่ถูกอะเล่นไม่ได้แน่นอนกะระยะไม่ถูกเล่นไม่ได้ ที่ผมมาลองเล่นเพราะว่ามันดูน่าสนใจเฉยๆ จี
โอเคจะเอา
จะเอาเพลงเลเวล1ก่อนแกจะตาย
โอเค
โอเค Oh my god โอเค วิ
เธอเข้ามาดิ
โอเค Join I'm ready กะจะ โอเค วิธีการเล่นกับข้าวก็คือต้องกดพวกปุ่ม Oh my god, dude. ไม่ มิสเฮอ เฮอ ไม่นะ เฮ้อ เฮ้อเฮ้อ เอ อยากจังวะ โอ้ jeez เออยากจัง ยากจัง Oh my god, this is so hard. เออยากจังนี่ Oh my god. Holy moly. Guacamole. Oh shit. เออ
ไม่รู้
เฮ้ย
ไม่รู้ว่าไฟมันเป็น
ยากจังวะ Shit. Oh my god. Oh my god. กากจัง สกอร์30,000กากชิบหายเลย rank F ก็สมควรไหมล่ะ เกมกระจอกไอเกมกระจอก เออว่ะแล้วเพลงมันติดลิขสิทธิ์ไหมอะ
โอเคเล่น ไม่รู้ โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะเล่นของเรานะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อย่าเปิดอย่าเปิดอย่าเปิด โอเค ขอบคุณ Oh my god. This is not good. คนชอบเสียงเพลง ต้องเล่นเกมนี้ ถ้าคุณเป็นคนกะจังหวะไม่ถูกคุณห้ามเลยนะ โอเค ลองดูสิ combo 36โอ้ no เสีย combo ไปแล้ว ตอนนี้ครับ RoBeats นะฮะก็เป็นเกมที่กระจอกมั้ง อาจจะเป็นเกมที่กระจอกนะ ซึ่งเกมพวกนี้นะกระจอกมากเลยนะ ซึ่งผมด่ามันว่ากระจอกเพราะผมเล่นไม่เก่งนั่นแหละ มันยากมากเลยอ่ะ พวกเกมที่มันแบบพวกกะจังหวะพวกอะไรพวกนี้มันยากมาก ยากแบบยากจัดๆนิ้วมันต้องแบบดีด้วยไงแบบมันต้องกะให้ดีอ่ะ Jeez. ว้าว มันจะมี rank ขึ้นตรงนี้ด้วย กู rank F อยู่เลย ไม่ ถ้า40,000น่าจะเลือกขึ้น rank แหละแต่แล้ว40,000ขึ้นแล้ว ว้าว combo 100 ว้าว this is so epic.
ผมไม่เคยเห็นคุณราเลียซี่ miss เลยนะฮะ ก็คือตอนนี้ยังไม่เห็นเลยนะ miss ตอนนี้ combo ไปเรื่อยๆนะ ยาจบแล้ว Rank A
เล่นใหม่ปะ
miss 2ว้าว ไม่เห็นเลย miss ตั้งสองอัน โอเค ลองเพลงสุดท้าย This is not good. โอเค ดูสิ
เพลงนี้เราจะกากตอนนี้
ไม่รู้ เราก็แทบทุกเพลงนั่นแหละ Yeah. Oh, this is not good. Oh, she got them beats. ผมก็ถึงมันก็เลยตั้งชื่อว่า RoBeats ไงครับ มันต้องกะจังหวะให้ถูก แล้วก็มาเป็น beat ด้วยแบบตึงตึงบึ๊บแบบ ผมเป็นคนชอบร้องเพลงนะ แต่ผมกะจังหวะอะไรพวกนี้ไม่ถูกนะ ผมเล่นเกมพวกนี้โคตรกากอะบอกเลยผมเล่น ผมยอมรับตรงๆเลยนะว่าผมเล่นเกมพวกนี้โคตรกาก ใช่ผมรู้มันต้องแบบมันต้องยังไงอะ อย่าจะลอย สวย โอ้ ปัง เชียร์ ยา ผมสาบานเลยว่าผมจะไม่เล่นเกมนี้อีกต่อไปเพราะมันน่าหัวร้อน น่าอึดอัดมาก มันโคตร frustrating ไม่ใช่สมาธิเลย Oh, it sucks. ยากเลยไม่รู้จะติดลิขสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ย
เออเสร็จแล้ว
Yo rank B.
เล็กนี่
Rank จะ A แล้ว ตึง Rank B ยา Miss C ก็ถือว่าดี perfect ตั้งหลายอัน ก็จบกันไปแล้วนะฮะสำหรับเกม RoBeats นะฮะแล้วจากคลิปนี้นะคะผมก็จะฝึกซ้อมอีกนิดหน่อย เผื่อว่าผมจะเก่งขึ้นนะฮะ แล้วก็เผื่อมันมีอะไรน่าสนใจนะฮะ ผมก็จะอาจมาอัดเกมนี้อีกรอบนึงก็ได้นะ bye bye.